สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการจัดวางองค์ประกอบนะครับ อย่างในงานภาพนิ่งนะครับ แล้วก็เปิดกริดนะครับ แล้วก็ให้จุดสนใจอยู่ที่จุดตัด เก้า ช่อง แล้วก็ถ่ายเลย กดถ่ายก็จะได้ภาพที่เราต้องการแล้วนะครับ แต่ว่าในงานวิดีโอจะแตกต่างออกไปนะครับ เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นี่คืออย่างขา ของ Morning นะครับ ก็ยังอยู่ที่จุดตัด เก้า ช่องอยู่นะครับ เส้น ตรงเส้นของตามกฎ rule of third เลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลี้ยงกล้องตามไปโดยที่ ยังรักษา subject ไว้อยู่ที่จุดตัด เก้า ช่องนะครับ แล้วถ้ามี subject มาใหม่อย่างนี้นะครับ มีรุ่นพี่มีพี่เขา กำลังสเก็ตเนี่ยก็ตามไปโดยที่เลี้ยงเข้าไว้ให้อยู่ที่จุดตัด เก้า ช่อง นะครับ แพนตามไปนะครับ แล้วก็บางทีก็ต้องปล่อยให้ subject เนี่ยย้ายจุดตัด เก้า ช่องจากจุดซ้ายไปจุดขวาจากจุดขวาไปจุดซ้ายบ้าง อันนี้ ก็ต้องตามนะครับ เนี่ยตามไปตามไปตามไป นะครับ ก็ วิดีโอทั้งชุดนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่าง ให้ดูว่าเราจะแพนกล้องอย่างไรนะครับ จะตาม subject ของเราอย่างไรนะครับ ยาวเลยแล้วกันนะครับ ดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ